สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ทอดปลานะคะ เอฟ ซี ปลาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะปลาขาวมันก็ไม่ค่อยสดนะคะพริกมันก็เละเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ภาษาจะทำปลาราดพริกนะคะต้องทอดปลาให้กรอบก่อนนะคะ อันนี้ก็ทอดไปแล้วรอบแรกนะคะ เอฟ ซี นะเตรียมพร้อมในกะเพรานะคะใบมะกรูดนะคะพริกแกงเราก็มีแล้วเนาะภาษาปั่นไว้ใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวจะได้ปั่นอีกแล้วนะคะ ก็รอรอบนี้ก่อนนะคะ โอ้ยฟืนเปียกมันบอกว่าอยากลุก ฟืนเปียกนะคะไฟก็เลยไม่ค่อยจะลุกเท่าไหร่นะคะ รอบสองปลาเริ่มเหลืองแล้วตัวนี้เป็นตัวหน่อยนะเพราะว่าน้ำมันมันร้อนนะคะรอบแรกน้ำมันไม่ค่อยร้อนมันก็ติดกระทะนะ รอปลาแห้งเนาะเราก็จะมาทำน้ำปลาราดพริกกันนะคะ พริกแกงไม่เยอะนะคะ หยังล่ะ ฮะ
หากระปุกปลาน้อยอยู่ใส่
เด้
ว่าคุณยามันใจอยู่ใส่ พยายามจะลง
ลงหยัง
มาตูแตกเลย
เมื่อวานข่อยคั่วกินได้ข่อยบ่กินดิบ
ไม่สูงเนาะ
จาน ใส่เกลือยาตรงนี้เด้อ ขัวแห้งบ่มีอันนั้นมุนเอเลย
เอา
บ่มีหอดโตไป พริกแกงหน่อย พอดีซะ ไปคลุกเลย
เอาแล้ว
เลยแล้ว
เอียนลาดพริกว่าครับบ่เอียนลาดพริก
<laughs> ว่ายก็เฮ็ดที่ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน ปลาราดพริกมีแต่ปลาขาวนะคะ เอฟ ซี ทอดมัน ถ้าทำใจร้อนก็อย่างนี้แหละปลามันไม่ค่อยเป็นตัวเนาะเพราะว่าปลาเราแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ พนักงานชิมแซ่บอยู่บ่ ฮะ <laughs> ว่าบ่แซ่บก็บ่ได้กินแล้ว
บ่ผ่าน
<laughs> บ่ผ่าน <laughs> ป่านนี้ยังว่าบ่ผ่านอยู่ก็จักสิว่าแนวใดแหละ
เอาละ
มาเด้อกินข้าวเช้านำกัน
เอาไปใส่ตู้ไว้
ปลาราดพริกนะคะ สมปลาหน่อย
โอ้ยเอามือไปต่อยสมปน้อยพันเป็น
<laughs> สมปลาหน่อยลุงเสือ โอ้ เมื่อวานขัวกินเอาแล้วบ่กล้ากินดิบเนาะ มาเด้อกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ กินแต่ปลาละช่วงนี้ <coughs> กินปลาก็กินปลา ใส่กลางไว้ให้มา แซ่บ พริกแกงเบิดพอดี ต้องหาลูกมาขูด ใส่เกลือหน่อย ขนาดไปที่เกลือ เกลือหน่อย
ได้
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ มันสิเปื่อย
เกลือปรุงเนาะมันว่าเกลือใส่อีกทีหลังลองปรุง